ที่นี่ที่ไหนล่ะคะ
ที่นี่คือวัดแม่น้ำคูเก่านะครับเป็นวัดที่เก่าแก่ของตำบลแม่น้ำคูนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เป็นที่สถานที่ที่ประชาชนได้มาอุทิศให้กับวัดนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทิมท่านได้มาสร้างไว้ที่นี่นะครับ
อือฮึ ว้าว
เอมิลี่ที่มาเมืองไทยเนี่ยไปวัดที่ไหนมาบ้างครับ
เอ่อเอมิลี่เคยเข้าวัดที่กรุงเทพค่ะ แต่ที่ระยองยังไม่เคยเข้าค่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันครับ
ได้ค่ะ
เป็นยังไงครับในโบสถ์
สวยมากค่ะ เอมิลี่ก็มาทุกวันเกิดเอมิลี่แล้วก็วันที่อยากขออะไรค่ะ
มีความปรารถนาครับขอที่นี่ได้เลยครับ
ค่ะ
ที่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ แล้วตอนข้างๆปอดนี้เขาอยากอะไรคะ
เป็นวิหารคดนะครับที่อยู่
อ๋อ
รอบโบสถ์นะครับ
ค่ะ
เป็นวิหารคดที่สร้างตามพุทธกาลนะครับ น่าจะเป็นวิหารคดที่แห่งเดียวในจังหวัดระยองนะครับที่ที่มีนะครับ แต่วันนี้อากาศร่มรื่นดีนะครับ เพราะว่า
ค่ะลมแรง
ครับ แล้วก็ไม่มีแดด
ค่ะ วันนี้ไม่มีแดดไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ
อากาศเย็นสบาย ครับ เย็นสบายครับเราเข้ามาในวัดแล้วก็เย็นสบายครับ
ดีมากค่ะ ค่ะ เอมิลี่เริ่มหิวแล้วค่ะ ไปกินข้าวกันได้ไหมคะ
ได้ครับ เดี๋ยวพาไปรับประทานอาหารที่อร่อยอร่อยครับ
โอเค
ตำบลแม่น้ำคูของเรามีครับ
ขอบ ขอบคุณค่ะ